ใส่ชะอมพี่น้อง ใส่ชะอมหรือว่าผักคะ สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิพามาแกงเห็ดเฟืองกับเห็ดขอนพี่น้อง แกงน้ำใสใส่ใบชะอมหรือว่าผักคะพี่น้อง นี่เห็ดเฟืองสาวรุ่งก็ล้างเรียบร้อยละ ดอกบ่ใหญ่ดอกน้อยๆพี่น้อง ดอกพอดีแกงเนาะ ดอกตัวใดมันใหญ่หน่อยนึงสาวรุ่งก็ผ่ากลางพี่น้อง เด้ดอกน้อยๆสาวรุ่งก็บ่ได้ปาดกลางเลย แล้วก็มีเห็ดขอนหน่อยนึงพี่น้อง เห็ดขอนขาว นี่เห็ดขอนขาวเนาะ แกงน้ำใส ใส่ชะอมพี่น้อง เครื่องแกงสาวรุ่งก็มีอย่างแน่พี่น้องเด้ มีหัวสิงไคมีหอมแดง มีพริกแห้งพี่น้อง ตำบ่ละเอียดหลาย ตำพอหยาบๆหน่อยนึงเนาะ เครื่องปรุงส่วนผสมสาวรุ่งสิใส่หยังแน่หั่น ไปเบิ่งตอนแกงเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลย หม้อฟดน่ะเด้พี่น้อง น้ำล้างโคกน่ะจะลุงเอาลง แล้วก็สิเอาเครื่องแกงใส่ เฮ็ดข้าวเดียวก็สุกแล้วพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาโดนเฮ็ดนะ สิบ่ใส่น้ำหลายเพราะว่าเฮ็ดน่ะก็น้ำหลายแล้วพี่น้อง สิเอาเฮ็ดลงได้บ่ สิเอาลงพร้อมกันเลยนะพี่น้อง จักหน่อยก็ออกน้ำเห็ด ใส่น้ำเอาเจาะหน่อยนึง สลุงก็สิปรุงว่าใส่หยังน้ำปลาแดกพี่น้อง อาหาร อาหารบ้านเฮา อาหารแบบบ้านๆขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนะพี่น้อง ต่อไปกับผงชูรสหรือว่าผงนัวพี่น้อง เติมเกลือหน่อยนึง แกงเห็ดเฟืองเห็ดขอนน้ำใส ใส่ใบชะอมแซ่บๆพี่น้อง น้ำปลาแดกหอมๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ขนาดว่าใส่น้ำหน่อยเดียวได้นี่เด้พี่น้อง น้ำเห็ดเริ่มออกมาละ เริ่มหอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว ใส่น้ำหน่อยแล้วยังน้ำเห็ดยังออกบักได้หลายพี่น้อง เห็ดสุกจักหน่อยแต่สะลุงจังสิเอาชะอมหรือว่าผักคะใส่ ใส่พริกเป็นหน่วยลงพี่น้องใส่สี่หน่วย นี่สุกแล้วติว่าพี่น้องเนาะ แกงเห็ดก็บ่ได้ยากนะเนาะ ซีมันก่อน อยากจางหน่อยนึงพี่น้อง เติมเกลือก่อน เติมเกลือ อืม ตำแหน่ใส่เป็นหน่วยแหน่ตำบักเผ็ดแห้งใส่กระเพ็ดนะพี่น้อง ที่ใส่ชะอมพี่น้อง ใส่ชะอมหรือว่าผักคะ สุกแล้วแกงเห็ดเฟืองใส่เห็ดขอนขาวน้ำใส แล้วก็ใส่ชะอมหรือว่าผักคะเนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นเซตเรียบร้อย โอ้หอมหอมหอมพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย ลุงก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่มามามากินนำกันเบิดสุขุสุคนพี่น้อง แกงเห็ดเฟือง เห็ดขอนขาวน้ำใสใส่ชะอมพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะ สลุงก็ขอขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ